สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบบน ประจำงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์นะคะ เรามาดูวิธีการวางหลักสิบบนนะคะ ของชุดมาตรฐานสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางให้ทั้งหมด 5 สูตรนะคะ ใครชอบสูตรไหนก็จัดสูตรนั้นไปก็ได้นะคะ ในที่นี้อาจารย์ก็จะวางให้ตามนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด 5 สูตรนะคะท่านผู้ชม สูตรที่ 1 เลยเนาะ อยู่ที่เล่ม 6 ใช่ไหมเล่ม 6 นี่ค่ะ อาจารย์จะตามที่สูตรนี้นะคะ สูตรนี้เคยหลุดไป 2 งวดเนาะ ตั้งแต่งวดที่ออก นี่ค่ะ ตามนี้เลยเนาะ417 นะคะท่านผู้ชม แล้วก็หลุด 2 งวดแล้วก็กลับมาเดินดีนะคะ ทีนี้เราก็มาดูตรงที่เดินนี่นะคะ873 873 แล้วก็907 906 272 นะคะ872 605 นะ เลข 0 แล้วก็530 เลข 3หลัก 10 นะคะ อยู่ในแนวที่เป็นสีส้มนี่เดินกลับมาเข้าดีนะคะ หลายงวดเลย ครั้งที่แล้วอาจารย์ก็ใช้สูตรนี้นะคะ ลองไปดูได้นะคะ901 2 3 4นี่เข้าเลข 3สำหรับงวดนี้ก็ 3 4 5 6 7 8 นะคะ3 4 5 6 7 8 เนาะอาจารย์ก็ชอบประมาณนี้แหละเนาะประมาณกลางๆเนี่ย เพราะว่าเราได้ 5 6 7 8 ในอะไรคะสูตรเยี่ยมเนาะสูตรเยี่ยม สูตรเยี่ยมนะคะ เราจะได้ตามนี้ นะ5 6 7 8 นะคะ ที่น่าสนใจนะ5 6 7 8 ก็เป็นสูตรที่ 1 3 4 5 6 7 8 ของเราจะเริ่มตั้งแต่น่าจะเป็น5 6 7 8นะในสูตรเยี่ยมนะคะ สูตรเยี่ยม เดี๋ยวอาจารย์ตีเส้นให้ ตามนี้แหละประมาณ ตามตัวนี้นะคะเป็นสูตรที่1ในสูตรเยี่ยมนั้นมัน10หน่วยนะคะแต่อันนี้มันหลัก10ก็น่าจะอยู่ในนี้แหละ เยี่ยมตัวนั้นก็อาจจะเป็นหลัก10ได้นะคะท่านผู้ชม ต่อมา สูตรที่2 6 7 9 1 3 5มาดูเล่มนี้ก็ได้เนาะ สูตรที่2ก็ตั้งแต่579130เนาะเอาสูตรนี้นะคะเดินระยะยาวนะคะตั้งแต่งวดที่ออก583มาเลยนะ หลุดงวดหนึ่งนะคะไม่มีเลข6เนาะไม่มีเลข6หลุดนะคะแล้วก็กลับมาเดินนะตั้งแต่106ยาวมาเลยนะคะ จนถึง605 530นี่ยังเข้าอยู่นะคะสำหรับวันนี้ก็579130 579130เป็นสูตรที่2 579130เป็นสูตรที่2อันนี้ไม่มีแนวอันนี้มันประมาณ1 2 3 1 2 3 4เนาะ สูตรคู่ขวัญนะ1 2 3 4เดี๋ยวเราดูต่อเนาะ เมื่อที่ สูตรที่3สูตรที่3นี่ก็เป็นสูตรที่เดินดีนะคะท่านผู้ชมหลุดแค่งวดเดียว42งวดหลุดงวดเดียวนะคะ ตามนี้เลย ให้ดูนะตั้งแต่ ตรงออกนี่นะ ยาวมาเนาะตั้งแต่7761สุดสมุดนี่ก็25งวดแล้วมาขึ้นงวดที่26นี่ค่ะ สูตรนี้ก็หลุดงวดเดียวนะคะหลุดงวด872มีแต่8กับ2ไม่มีเลข7นะหลุดนะกลับมาเดินนะ2งวด0 605 530สำหรับงวดนี้ก็1 3 5 6 7 8 1 3 5 6 7 8 1 3 5 6 7 8นะฮะ นี่ก็คือสูตรที่3นะ ต่อมาสูตรที่4 6 7 9 1 3 5 6 7 9 1 3 5 6 7 9 1 3 5อันนี้ได้เนาะ6 7 9 1 3 5เป็นสูตรทั้งหมด27งวดนะคะ27งวดเนาะ ตามนี้เลย6 7 9 1 3 5เป็นสูตรเดินดีนะคะงวดที่แล้ว530ยังเข้าเลข3อยู่นะคะนี่6 7 9 1 3 5 6บวก1เป็น7แล้วบวก2เป็น9บวก2เป็น11 1บวก2เป็น3และ3บวก2เป็น5ตามนี้เลยเนาะเดินค่อนข้างโอเคนะคะ6 7 9 1 3 5 6 7 9 1 3 5 4 สูตรละ เหลืออีกสูตรหนึ่งนะคะ6 7 8 9 0 2สูตรนี้ก็เป็นสูตร24งวดหลุด1งวดนะคะ เป็นสูตรระยะยาวนะคะตั้งแต่583เนาะระยะ24งวดนะคะท่านผู้ชมเดินค่อนข้างดีนะแล้วหลุดงวดเดียวนะคะหลุดงวด903เนี่ย903ไม่มีเลยนะคะ มีตอนแรกอาจารย์เน้นเลข5มันมาเลขตัวแทนนะคะเลข0คือตัวนี้แต่ถือว่าหลุดนะคะหลุดแล้ว แล้วกลับมา272เข้า872เข้า605เข้า530เข้านะคะวันนี้ก็6 7 8 9 0 2 6 7 8 9 0 2นะคะ6 7 8 9 0 2นี่ค่ะ อาจารย์จัดให้5สูตรนี้นะคะ5สูตร ก็เป็นสูตรระยะยาวทั้งหมดเลยนะคะ ถึงแม้จะมีหลุดบ้างแต่ก็กลับมาเข้าแล้วนะคะ ก็ตามแนวทางนะสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะคะ เวลาเราจะใช้ถ้ามันเข้าเราก็ได้โชคนะคะถ้ามันหลุดก็แสดงว่าเราไม่มีโชคก็คิดแค่นี้ก็โอเคนะคะสำหรับนักเสี่ยงโชคนะคะมาเริ่มดูตั้งแต่เลข1เลยนะคะ เลข1ก็มี1 2 3เลข1มี3สูตรนะคะ3ใน5นะ ถือว่าน้อยนะคะ เลข2เลข2มีแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะคะก็ถือว่าโอ้โหตัดออกไปเลยค่ะเลข2เลข3 1 2 3 4เลข3มี4เลข4มี1เลข4ก็มี1สูตรนะคะตัดออกไปเลยนะเลข5 5มี1มี2มี3มี4 5มี4สูตรนะถูกต้อง6นะมี1มี2มี3มี4 6ก็มี4สูตรนะคะอันนี้ก็7เลยเนาะ7มี1มี2มี3มี4มี5 7มี5นะคะเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะเลข7เนี่ย ต่อมาเลข8 1 2 3เลข8มี3เลข9มี1มี2มี3เลข9มี3เลข0มี1มี2เลข0มี2สูตรนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ อาจารย์ก็ลองให้พิจารณาดูนะคะ อาจารย์ก็จะเอา7นะคะเป็นตัวเด่นเพราะมันมีครบทุกสูตรนะเลข7ตัวนี้เลยเนาะเลข7 วงกลมก็ได้นะเลข7แล้วก็เลขรองนะคะ3 5 6 3 5 6ที่มีอย่างละ4สูตรนะคะ3 5แล้วก็6นะคะก็คือเลข3เลข5แล้วก็เลข6นะคะท่านผู้ชม คราวนี้ถ้าเป็นสูตรระยะยาวเหมือนกันเนาะอาจารย์ลงไปให้นะเป็นชุดพิเศษเนาะเดี๋ยวเขียนตรงนี้ให้นะพิเศษ พิเศษนะคะ อันนี้ก็คือ10บนเนาะ10บนชุดพิเศษนะคะท่านผู้ชมตามนี้เลย มี2สูตรนะ5 7 8 1นะคะยังอยู่ในนี้อยู่มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมอันนี้ระยะยาวเหมือนกันนะ ยาวก็ เกือบจะ25 26งวดเหมือนกันเนาะ ก็อันนี้5 7 8 1ก็เนี่ยเลข กับ4 5 6 7 0นะคะ ก็ชน2ตัวที่อาจารย์ทำให้ไปแล้วคือชนที่5กับ7ใช่ไหม ชนที่5กับ7สูตรนี้ก็ยังโอเคอยู่นะคะท่านผู้ชมมันมีแนวของเลข6เลข5ถ้าเป็นเลข3จะไม่มีใน2สูตรนี้นะคะเลข3เลข6พอมีอยู่นะ6 5ก็ตัวเป็นตัวเด่นอยู่แล้วนะคะแต่อันนี้มันเด่นสุดที่7นะฮะตัวนี้ ตัวชนนี่นะคะเลข7ก็ประมาณว่าถ้าจะให้ ตัดออกไปก็คือ แนวของเลข3นะคะท่านผู้ชมเลข3ตัวนี้เนาะ ใส่สีนี้แล้วกัน3นี่ไม่มีใน5กับ7ใช่ไหม ตัวเด่นสุดก็เป็น7เหมือนเดิมนะคะ7แล้วก็5ก็มีนะคะ ถ้าเกิดใครชอบแนวทางที่เป็น เลขคู่นะคะท่านผู้ชมก็มี6อยู่ตัวเดียวเลข6ตัวนี้ซึ่งมาชนกับตรงนี้ด้วยนะเลข6มีตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเลข6ที่อาจารย์ติ๊กไว้นี่ เลข6 2สูตรนี้มันจะชนที่ เลข5กับเลข7ค่ะ ที่อาจารย์ทำไปให้เนาะแล้วมันจะมีเลข6อยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมแอบอยู่นี่ตัวหนึ่ง แต่ถ้าเลข3ไม่มีทั้ง2สูตรเลยเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจอยู่แค่7 5 6นะคะท่านผู้ชม ถ้าใครจะเลือกก็ตามนี้เลยนะ ไม่7ไม่5แล้วก็ว่าเลข6ตัวนี้นะเอาตัวนี้ด้วยแล้วกัน3ตัวนี้7 5 6นะคะ สำหรับงวดนี้นะหลัก10บนในชุดมาตรฐานนะคะลองเทียบดูนะประมาณ5สูตร ที่เห็นอยู่นะคะที่อาจารย์ให้วางไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ประมาณนี้ ใครจะแคปหน้าจอไว้ก็โอเคนะคะลองไปเปรียบเทียบดูเนาะ มันจะต้องมีถ้าหลัก10นะคะเป็นเลขคี่นะคะหลักหน่วยก็จะต้องเป็นเลขคู่ใช่ไหมเพราะว่าสำหรับงวดนี้มันจะมีคู่คี่ผสมใช่ไหม แล้วมันได้เป็นเลขคู่ หลัก10แบบคู่คี่ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยน่าอาจารย์น่าจะวางให้ชมแล้วนะ10บนแบบคู่คี่ 10 บน เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึงอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า10 บนแบบคู่คี่ อยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ย ใช่ไหม ถ้าอันนี้มันเป็นเลข7ใช่ป่ะ เหล่านี้มันก็ต้องติดมาตัวหนึ่ง เพราะว่าอันนี้มันเป็นคู่คี่ใช่ไหม ถ้าเด่น7จริงนะมันก็ต้องเป็น74 76 78 70 72นะคะท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะต้องเป็นคู่กับคี่แต่ถ้าตัวนี้มันเป็นตัวนี้เป็นเลข6มันก็คือเลขนี้นะคะแสดงว่าหลักหน่วยก็ต้องเป็นเลขคี่ใช่ไหมคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะลองใช้วิจารณญาณดูนะคะ สูตรก็มาตามอันนี้คือสูตรเก่าเนาะ31งวดนะหลุด1งวดนะคะท่านผู้ชมหลุดงวดที่ออก519เนี่ย10หน่วยมันเป็นเลขคี่นะอันนี้มันได้เลขคู่มันก็เลยหลุดนอกนั้นมันก็จะกลับมาเข้าตามปกติ นะคะ ลองเช็คดู ตามนี้เลยเนาะ อาจารย์ก็ชอบในชุดมาตรฐานนะคะท่านผู้ชมแนวทางมันก็มีโอกาส ถูกมากกว่าที่จะเป็นสูตรเดียวอะไรหรือว่าสูตรระยะ 3-4 ตัวนะคะมีเข้ามีหลุดได้เนาะ ก็ลองเช็คดูแล้วอาจารย์ก็ลองใช้น้อยๆสูตรดูนะคะลองคัดเลือกมา หลุดบ้างเข้าบ้างมันจะได้ ดีนะคะมีเข้าเข้าเข้าทุกงวดเลยพอเราจะใช้จริงหลุดนะอันนี้มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะที่อาจารย์วางให้นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากหลักสิบบนในชุดมาตรฐานไว้แต่เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ